หลายคนทักมาเยอะมาก คุณแม่ทำไมรักแร้แม่ขาวกว่าหน้าคะ <laughs> ดูค่ะว่าจริงไหม กล้องสด no app นะคะ คุณขารักแร้ขาวจริง ใครที่ติดตามแม่มา ใครที่ติดตามจ้ามารู้อยู่แล้วว่าจ้าเนี่ยใช้ชีนีมาแล้ว 2 ปีด้วยกันคุณขา และตอนนี้ชีนีเขามีตัวใหม่ค่ะ เพราะว่าก็เป็น shenee plus ค่ะคุณขาตัวนี้นะคะ ปรับสูตรใหม่พัฒนาดีกว่าเดิมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการคุมกลิ่นเอยหรือการที่แบบว่าทาแล้วนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตัวนี้กลิ่นเขาเหมือนแบบว่า แป้งเด็กแบบอ่อนๆ คุณขายิ่งทายิ่งขาว ทาตรงไหนขาวตรงนั้นไม่ว่าจะเป็นรักแร้เอ่ยหรือว่าเข่าดำเอ่ยตะตุ่มดำเอ่ยขาหนีบดำเอ่ยหรือว่าก้นดำเอ่ยคุณขาบอกเลยตัวนี้ปังมาก ทาไม่เยอะนะคะ ดูนะ ทาแค่นี้นะ นี่นะ ก่อนออกจากบ้านนะ ทาแค่นี้นะ นี่ วนๆไปค่ะ ใครที่แบบว่าชอบถอนขนรักแร้นะคะ คุณขาจนเกิดหนังไก่นะคะ ทาไปเรื่อยๆคุณ มันจะทำให้หนังไก่เราเนี่ยลดลงด้วย และนี่ซึมง่ายคือแบบว่าแห้งเข้าแบบผิวเราไปเลยคุณขา หอมมาก เนี่ยแค่นี้ก็เป็นการเพิ่มเสน่ห์ของหญิงแล้ว เพราะว่าหญิงเดินไปไหนก็คือหอมไม่มีกลิ่นตัว ตัวนี้ปังมากจริงๆ ใช้ไปเรื่อยๆนะคะ จะกระจ่างใสขึ้นขาวเลยจั๊วเลยคุณขานี่ค่ะ shenee plus จ้า